ฮอโกเกอีโลปะเกยโยเนเกอาทอ ตาอาสูเนเกโกโล ตาวาเนเกลอปา ตาจูเตบาลอ ตาโก เตดีอาลอ
เจมส์คิดอย่างอยู่ลูก
ก็เรื่องเห็นต่อนะกับแม่บ่ฮู้จะไปเรียนที่ไหนอะครับ
ไปเรียนในเมืองใหญ่ก็ได้หรอ
ซึ่งสตางค์นั่งน่ะแม่
ก็บ่เป็นหยังก็แม่จะหาเงินเงินส่งให้เนาะ
อืมอันเดี๋ยวเปิ้นจะซอกงานยะแหมกำเนาะ
ก็ดีเหมือนกันเนาะ ตามใจ
ฝรั่งฝรั่งบอยบอยฝรั่ง
ไหนไหนไหน Oh hello This is and my name This is and ผ้าทอ แม่พอครับฝรั่งมาครับ
อ้าวแล้วหิมไปตัวกะ
ต่อไปครับพูดได้ดีนะครับ
ไปตั้งได้ไหมครับขอลูกบ้านในการมาหาแป้วน่ะมันได้
แน่นอนกะ ช่วงนี้เก็บเก็บผักคนน้ำผักไปขายศาลากลางครับ
อืมที่ศาลากลางนี่เป็นขายได้ตัวอี้
ได้กะครับขายดีขนาดเลยเป็น กาดเจ้าอะครับวันการกับวันศุกร์อะครับ ผักปลอดสารพิษประมาณเนี้ยครับ
อืมอันไอ้มีผักอยู่ที่บ้านอ่ะเอาไปขายตัวได้ก่อน
ได้ครับได้เลยกะวันพุธไปรถถีบไปขายกับผมเลย
ไอ้เจมส์ขึ้นล่ะว่าจะไปเรียนต่อที่ไหน
ไอ้ยังกึดบ่ออกเลยว่าจะเรียนที่ไหนไปเดี๋ยวเนี้ย
เรียนบ้านเฮาเนี่ยเจมส์ ใกล้บ้านแล้วเราจะได้ใจชีวิตวัยรุ่นอย่าง อิสระเสรีเนาะแม่นหนึ่งเขา
แม่นแม่นแม่น
ไอ้ก็ยังบ่ฮู้เลยว่า จะเรียนต่อสาขาอย่างเนี่ย
ภาษาอังกฤษไงบัดเดียวเนี่ยบ้านเฮามีแต่ฝรั่งมาแอวกัน
แม่นแม่นแม่นมันท่านมาบ้านเฮาเนี่ยเฮาฟังกำเขาบ่ออกสักอย่างเลย
แน่แน่แน่ไอ้เบสหาบอกทิ้งแล้วให้ทิ้งขยันเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็บ่ใจภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะ ภาษาจีนก็สำคัญนะบัดเดียวนะ คนจีนมาแอวบ้านเฮาจัดนักอ่ะ
ไอ้ขี้งูจังนี่
อู้จังอ่ะ
ไอ้โชว์เหรอ
เดี๋ยวให้โชว์ นี่เนอะหมู่เฮา ฟังเอกชัยแล้วก็อู้ตุยเนอะ
ได้ได้
ฟังนะกำแรก หนีฮาว
หนีฮาว
แปลว่า สวัสดี
แปลว่า
สวัสดี
ตบมือ
เก่งเก่ง
เนอะกำที่สอง ตัวจื้อหยัง
ตัวชื่อหยัง
แปลว่าคุณชื่ออะไร
คุณชื่ออะไร
มัน ก็เมืองนี่ปะตัวชื่อหยังเนี่ย
ก็
ไอ้บอยไอ้ขี้โม้
ม่วนใจ ม่วนอกม่วนใจ หริปุนใจม่วนใจ ละปูน เมืองเก่าห่มใต้ใบบุญ เมืองนี้มีน้ำละปูนลำพูนเก่าเนานานปังสามร้อยปีไป หนุ่มเล่าสาวงามรองเรืองเมืองเหนือกระเดืองเลื่องล้ำลำใหญ่ บอกไกลบอกไก่เจียงใหม่ สงบห่มเย็นเป็นไป หริพุนชัยนี่ไง ละปูน